สวัสดีค่ะ พบกับรายงานพิเศษ กิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ วันพ่อแห่งแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติด วันที่ 4 ธันวาคม 2557 ค่ะ เวลา 8:30 น.โดยประมาณ ท่านผู้อำนวยการวิษณุผสมทรัพย์ ท่านประธานในพิธี เดินทางมาถึงบริเวณงาน ได้ลงนามถวายพระพร เปิดกรวยดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มเงินผ่านพุ่มทอง อ่านคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล ตัวแทนนักเรียนอ่านฉันสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ประธานในพิธีกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ การแสดงจากตัวแทนนักเรียน พิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการครูที่ได้รับพระราชทาน พิธีประดับเครื่องหมายยศข้าราชการ พิธีประดับเครื่องหมายวุฒิแบต2ท่อน การแสดงรำอวยพร พิธีมอบกิตติบัตรพ่อดีเด่น ประธานกล่าวให้โอวาท และคณะครูร่วมลงนามถวายพระพร ในภาคบ่ายเป็นกิจกรรมจิตอาสาทำดีด้วยใจถวายในหลวง เก็บขยะริมชายหาดโดยนักเรียนชั้นม.3 ค่ะ
เนี่ยจูนเราจะไปทำงานที่นี่ เราทำงานที่นี่ แล้วบ้านเราจะอยู่นี่
จบการรายงานข่าว 4 ธันวาคม 2557 โชติกาแขกรำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ